ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าบริษัทบริษัทหนึ่ง ทำงานต้องเป็นงานที่มีคุณภาพ มีศักยภาพ เช่นบริษัททิปโก้ บริษัททิปโก้นั้นขายของหลายอย่าง หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือว่า ยางมะตอย ทั่วราชอาณาจักร มีศักยภาพ นอกจากนี้ ยังมีน้ำดื่มออร่า อันไหนที่ทำแล้วมีกำไร อันไหนที่ทำแล้ว ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด นำชื่อเสียงมาสู่บริษัท ทำทั้งนั้นเลย วิธีคิด มองการไกล ใจกว้าง หมายถึงว่ามองสูง มองไกลใจกว้างกว้าง มองสูงต่อไปมองสูงว่าเอ๊ะ ธุรกิจนี้มันสามารถทำได้ไหม ทำได้นานหรือเปล่า และมีพันธมิตรเยอะไหม ออร่าเป็นน้ำดื่ม น้ำดื่มที่มีทั่วประเทศไทย มีหลายขนาด และสำคัญที่สุดก็คือว่า เป็นน้ำดื่มเป็นน้ำแร่นู้น นำมาจากจังหวัด ทางภาคเหนือของไทย แล้วก็ผ่านเป็นน้ำดื่ม สมัยก่อนเราคิดในใจว่าเอ๊ะ น้ำทั่วไปเนี่ย มันก็มีทุกบ้านทุกเรือน มีทุกที่ น้ำในบ่อบ้าง น้ำใน ลำคลองบ้าง น้ำฝนบ้าง ก็เอามาใช้มาจ่ายมาดื่มได้ แต่ปัจจุบันนี้ สังคมเกี่ยวกับเรื่องการบริโภคน้ำ เปลี่ยนไป ไม่ใช้น้ำประปาในการดื่ม ไม่ใช้น้ำ แม่น้ำ น้ำ คลองในการดื่ม ไม่ใช้น้ำฝนในการดื่ม น้ำฝนก็มีเกี่ยวกับเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุหรือว่า มันเกิดความไม่สะอาด บนหลังคาบ้านเขาก็เลยซื้อน้ำมาดื่มกัน ในที่ต่างๆเป็นอย่างนี้เสมอ บริษัทออร่าบริษัททิปโก้ก็นำน้ำนี้ มา ให้บริโภคดังกล่าวจำหน่ายบริโภคดังกล่าว เป็นน้ำดื่มที่มีความมาตรฐานต้องขออนุโมทนาสาธุการ กับ คุณ ตั้งใจชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ที่ตั้งใจ นำน้ำดื่มมาถวาย เจ้าพระคุณสมเด็จบ้างและพระหลายๆรูปบ้างเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ขอกิจการงานประสบความสำเร็จเสมอเสมอ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชะโยนิจจัง